เข้าสวนตัดผักบุ้ง
ตรงนู้น
มาดูกันครบเวลาแล้ว
ได้กินหรือเปล่าเนาะนี่นะครับ หลานคนเก่งของยัยเทืองนะครับนี่ ผู้ที่กวาดรางวัลที่1มานะครับ ทั้งเขตบางขุนเทียนนะครับนี่ไม่อยากคุย ประกาศเต็มบ้าน คนโปรดเขาเลยนะ คนโปรดยัยเทืองเหรอนะคนนี้ ไหนมาดูผัก
อันนี้จะปลูกไปส่งโรงเรียน
อันนี้ปลูกส่งเรียน
โชว์ได้ยกโชว์ดิ
ไหน
นี่
ไหน
ครูให้ปลูก
ต้นอะไรลูก
สะระแหน่
สาระแหน่
เอานี้ทิ้งก่อน
ปึ๊บ
<laughs> ได้ปะเนี่ยได้เรื่องไหมเนี่ย
<laughs> จะกินมันดีไหมเนี่ย
และอันนี้ยังไง
อันนี้ต้องรอมัน
จะกินไหม
ไปฮะ
กินไหม
เอาเลยเหรอแม่
เออเอาไหมล่ะ
ย่าจะเอาเลยเหรอ
ไม่มันได้10 วันที่แม่นัดเขาไว้แล้วเหรอ
ไม่รู้จำไม่ได้
นะ
ก็เกินแล้วมั้ง
เออแต่มันเหลืองแล้วมันเหลืองแล้ว
เพื่อนเพื่อน อ๋อเอาแล้วเหรอ
เออ
เอาผัดโชว์เลยนะวันนี้
เออ
อ้าวโอเคมา
ไม่ลองเลย
เอาเลยลุยกันเลย
ตัดใบเหลืองทิ้งก่อน
เอาไอเราก็ลองใบเหลืองซะด้วย
วันนี้ผมมาช่วยแม่เขานะครับนี่
อ่ะ
มาช่วยช่องยัยเทืองสตอรี่นะครับนี่แล้วก็มีน้องนทมาช่วยนะครับนี่ปกติก็จะไม่ค่อยได้นั่นนะครับติดทำกันบ้านติดอะไร
เอาดีๆลูกดีๆ มันคล้ายๆไอ้นี่เลยนะต้นอ่อนทานตะวันน่ะ
นี่นะครับเพื่อนๆใช้ตัดเอาเลยนะนี่นะอ่อนๆมากเลยนะ
ดูดินข้างล่าง
เดี๋ยวเพื่อนๆจะว่ากินไม่ได้จะกินโชว์
กินโชว์เลย มันจะได้จานไหม
น่าจะครึ่งจาน
<laughs>
เดี๋ยวพอหดแล้วก็ครึ่งจาน
ได้ไหมนทลูก
ก็น่าจะได้อยู่นะ
น่าจะได้อยู่นะ
แต่ต้นไม่ใหญ่นะเพื่อนๆดูสิ ต้นมันจะเล็กๆแต่ว่ามันอายุมันได้ละ
ผักบุ้งจิ๋ว
ต้นมันเล็ก ถ้าไว้ก็เหลืองหมดแหละ
ใบมันเริ่มเหลืองไงใช่ไหม
จริงๆแล้วอ่ะ ไปซื้อกินเอาก็ได้แต่ยายอ่ะอยาก
<laughs>
หนูจับข้างล่างมัน
โชว์เพื่อน
เอออันนี้มันสนุกนะ
มีน้ำด้วย ตรงนี้มีน้ำด้วย
กิจกรรมในครอบครัวนะครับเพื่อนๆเนี่ยลูกทรงลูกสาวอะไรผมก็จะได้เห็นการเรียนเติบโตของ
เดี๋ยวผักบุ้งหมดแล้วนะ
พวกนี้นะครับ
ปลูกผักชี
หรือสวนผักบุ้งแล้วเดี๋ยวยายจะปลูกผักชีโชว์
เออลงผักชีดีกว่าผักชีมั่งนะผักชีน่าจะแจ๋วอ่ะ เพราะว่าเคย
โอเคเอาไว้งี้แหละเดี๋ยวเอาผักชีมาลง
ไปครับเพื่อนๆ
ข้างล่างไหม
อ่อนทานตะวันเอ้ยต้นอ่อนผักบุ้ง มันจะคล้ายๆต้นอ่อนทานตะวันนะเพื่อนๆ
หยุด
นี่นะครับแม่เขากำลังคัดนะครับเอาสวยๆมาผัดสักจานเดียวก็พอนะ <laughs> คุ้มแล้ว15 บาทอ่ะ <laughs> ดูยัยเทืองนะครับพับเพียบนะครับพับเพียบเรียบร้อย
ทุกคนดูนี่สิ
นี่ครับ นี่อันนี้คือรากมันนะครับเนี่ยรากมัน
นี่ก็
นะครับ ปลูกกันแบบ ใช้ถังนะครับใช้ถังนี่นะครับถังนี้นะครับแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปใช่ไหมครับพอใส่น้ำไปปุ๊บก็เอารากนี้นะครับเนี่ยรากเนี้ย ก็แช่ลงไปครับเดี๋ยวรากมันก็จะงอกขึ้นมาเองนะครับเนี่ย <laughs> ลูกผมว่า Amazing อยู่นะครับเนี่ย
ลากยาวอ่ะ
ไปเล่นลูก เล่นได้แล้วเดี๋ยวเราเคาะออกเดี๋ยวปลูกไอ้นี่
นั่งสิ เป็น
กำลังคัดแยกอยู่นะครับคัดแยกวัตถุดิบ
อ่ะเลย
อันนี้ปลอดสารพิษ 100% นะครับออร์แกนิก นะครับปลูกไม่ใช้ดินด้วย นะครับ ไม่ใช้ดินด้วยเราใช้น้ำ
บุ้งลอยน้ำ
ใช่ผักบุ้งนะครับนี่ ก็ได้จานอยู่นะจานเล็ก
อุ้ยยาวอ่ะ
ก็น่าจะได้อยู่นะเนี่ยยุ่มหนึ่ง นะครับเพื่อนๆเนี่ยโอ้ย พอดีนะสองคนผัวเมียเนี่ย ได้ เนี่ยสองคนย่าหลานได้เลยเนี่ย อิ่มหนึ่ง นะครับเพื่อนๆ มวยคู่เอกครับเพื่อนๆผีเสื้อกับลูกสาวผมครับ คั่นเวลาระหว่างย่าคัดผักบุ้ง เห็นไหมครับ <laughs> มวยครับมวยคู่เอกครับ
นี้ได้เท่านี้นะเพื่อนๆได้อยู่จานหนึ่ง เดี๋ยวจะไปผัดให้กิน
<laughs> ไปกันครับเพื่อนๆเข้ามาก็แม่ก็ยังไม่ได้ผัดนะครับเดี๋ยวเรา ทอดก่อนนี่แม่ล้างจานอยู่นี่ครับเดี๋ยวเราทอดไก่ก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยผัด เพราะว่าผัดแล้วมันต้องกินเลยร้อนๆนะครับมันถึงจะอร่อยนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวไอ้ผัดผักบุ้งเนี่ยยัยเทืองเขาจะลงให้ดูนะครับแต่นี่นะครับ อันนี้เจกมาทอดโชว์ก่อน รอบแรก ไม่รู้ยัยเทืองเขาจะลงคลิปเดียวกันปะเนี่ย
แล้วแต่ แล้วแต่เลย
<laughs> ครับนี่ครับ ไก่ทอดนะครับ วันนี้มันหยุดเฉยๆครับลูกอยู่นะครับอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับผมก็เลยเข้ามามั่วที่บ้านหน่อยนะครับ ไม่ใช่อะไรอะคิดถึง บ้างด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆเพื่อนแม่นะครับ บ้างกันด้วยนะครับมันจะมีเลือดอยู่ข้างในมันจะไม่สุกนะครับน่องไก่อ่ะ มันหนา บั้งให้มันสุกง่ายๆนะครับจะได้กรอบๆข้างในนุ่มๆเนี่ย ใช้เวลาหน่อยนะครับไฟกลางนะครับ นี่ เหลืองแล้วนะเพื่อนๆเหลืองแล้วนะครับแหม กลิ่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยกลิ่นเนี่ย ถึงจะทอดได้กระดูกร่อนเลยครับ เอา
ตำพริกกระเทียมพี่น้องพริกใส่ไปทั้งก้านเลย
ใส่เพื่อ
กันคุณใส
ใช่เหรอ
ใส่หัวไป
จบนะเพื่อนๆไม่มีใครถามต่อนะครับ ผ่านไป คุยเรื่องไก่ดีกว่า
โอเค เราทอดไก่เสร็จนะ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนกระทะ
ไม่เปลี่ยนเลยเหรอ
ไม่เปลี่ยน
กระทะเดิมครับ
เปลี่ยนถือว่าไม่ใช่มืออาชีพ
ไม่เปลี่ยนครับเอาน้ำมันออกเฉยๆใช่ไหมครับ
ครับผม มืออาชีพทอดไก่เสร็จเอาน้ำมันออกไม่ต้องหมด กระเทียมเจียวลงไป
พริกกระเทียมครับผม
ใส่ลงไป ผัดให้ฉุน ถ้าไม่จามอย่าเลิก หนึ่งสอง
ใส่ผักบุ้งลงไปครับผม ไปด้วยดิโหไปคนเดียวเลย กล้องไปไม่ได้ดิ
มันนิดนึง
ไปไม่ห่วงตากล้องเลย โอ้
เห็นไหม
ใส่เต้าเจี้ยวครับผม บางบ้านก็อาจจะไม่ใส่นะครับ
ใส่
ใช่ป่ะหนูเห็น
ที่จริงอ่ะเขาใส่เต้าเจี้ยวใส่พริกใส่กระเทียมลงไปเลยพอไฟแรงปุ๊บผัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ถ้าอย่างนั้นไม่ได้บ้านเราไปทั้งหลังแน่ ไม่ได้ไม่ได้ ไอชู่แบบนั้นไม่ได้ไม่ได้ นะครับ
เรียบร้อย
พื้นที่มัน
อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่อะไรทั้งสิ้นใส่ซีอิ๊วอย่างเดียวกับชูรสจบ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็สิใส่เต้าเจี้ยวพูดผิดใส่เต้าเจี้ยวอย่างเดียวจบเพราะเต้าเจี้ยวมันเค็ม
อ๋อ อ๋อ อ๋อใช้เต้าเจี้ยวแทนน้ำปลา
และเต้าเจี้ยวอร่อย
อ่า แล้วมันเยอะยังไงเนี่ย
ฮะ ผักบุ้งในสวนไม่พอ
โอ้ที่ถ้าไม่ถามก็ปล่อยผ่านเลยเนี่ยว่าแล้วทำไมกระทะใหญ่
ผักบุ้งในสวนไม่พอ
ที่หายไปเมื่อกี้เหรอ
ใช่
อืมตามนั้นครับเพื่อน
ไปซื้อผักบุ้งไล่มา ไล่ไปซื้อที่ตลาด
ๆอ๋อว่าแล้วทำไมเยอะยัง
พอแล้วอ่ะแค่นี้พอแล้ว
อ๋อโอเค
ที่บ้านจะไม่ผัดแห้งนะเพราะว่าจะกินน้ำกันด้วย
ครับผม
โอเค ทำกับข้าวกับยัยเทืองไม่ต้องคิดมาก ทำแล้วกินได้จบ นะเพื่อนๆมากินด้วยกัน ยัยเทืองทำให้ดูเป็นตัวอย่างใครชอบก็ทำตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
เอาไปดัดแปลงพลิกแพลงทำเป็นสไตล์ของตัวเองนะครับผมบ้านใครบ้านมันนะครับฝากกดติดตามช่องกดแชร์กดไลค์ให้ยัยเทืองสตอรี่ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม
love love จุ๊บจุ๊บ